ซื้อหน่อยดิ
ของแฟนทอมเหรอ
ใช่
ใช่
ในการ์ตูนอันไหนวะ
เฟซหน่อยดิ
ในการ์ตูน
แต่พี่ชอบมีดมากกว่านะมีดสวยดีว่ะ
มันดูแปลกๆอะมีดอะ
เออ
ดูเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
แต่มีดมันก็ได้มัน
เอ้ยของฟรีมีพกซองให้ไอ้เหี้ย
เออมี
เวล50
โอ้แล้วมีอันนี้ด้วยนะ นี่เรียกว่าอะไรวะ ไอไอเงินอัพประมาณ30-40 อัน
อืม อยากได้ บ้าแล้วกูบ้าแล้ว <coughs> ไอ้พอยต์นี่มันทำอะไรได้บ้างอะ
ฮะ
เข้าเร็ว
ไอ้ R point เนี่ย
ไปเอ็ม เอาไปเป็นเงินอัพปืน skin
อัพปืน skin โอ้ไอ้เหี้ย
เอาไว้ซื้อ skin
skin กูยังไม่มีเลยให้เงินอัพก็ skin กูมาแล้ว
กูชอบสเปรย์นี่ว่ะแย่เจ็ตลงเจ็ตโยนออฟลง <laughs> ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยจริงๆนะสายฟรีอยู่ไม่ได้จริงกับเกมเหี้ยเนี่ย
เออ
มันอยู่ได้แหละแต่มัน ไม่รู้อ่ะ
เคยได้ยินไหม
เนี่ยไอเคิลพาร์ท
เดิมเดิมบังเอิญแรงอ่ะ
เออเออเอาดิเอาดิ
มันแรงเออ
เอาดิเอาเอาดิเอา
มันแรงเว้ยผมเล่นพี่ก็รู้พี่ก็เห็นเลยปะล่ะ ผมเล่นแรงเหมือน
อ่า
เฮ้ย
กัน
นี่ไงเบฟ
เผื่อพวกมี skin แม่งเล่นโง่กว่าเราอีกอะ
นี่ไงเบฟพลเอก
จริง
เหมือนตัวเมื่อกี้
พลเอกเอ นี่ไง
อะไรอะ
พลเอกคอกี้เนี่ยไปเดินพาร์ทเนี่ย
แต่มันก็เติมไปมันก็เป็นแบบ
ของ อ๋อเหรอผมเห็นออนอยู่อะ
เนี่ยมาแล้วเอาละ แป๊บนึงแป๊บนึงทางร้านกำลังเติมให้แป๊บนึงแป๊บนึง
นะพี่บอกเข้ามา
เอามาครับเอามา
มอเลยตุง
ไม่อย่างอ่ะ
Let's go
อื้อหือ เปียกเลย <laughs> มาก่อนมาถึงหูนี่เปียกเลยอ่ะ อืม ใครซื้อมากินเนี่ย โอ้โห ใช่ไหมนะครับ
นะครับสลอไอ้ยยังไม่ได้
โอเค
เดินไม่ได้เหมือนกัน
เอากูขอเข้าร่วมเลยเอา
ฮะ
เอา เอา
เบฟเบฟเบฟเชิญมาเบฟเอานั่นน่ะ
ใช่ไหม เจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
เอาเป็นหัวเฉย
ไปออกห้องหน่อยพี่เออ
และ
เชิญนะแป๊บนึงนะ ผมขอเติมอยู่
บอกร้านเร็วๆดิ
เออไอ้เฮียไม่ไหวแล้ว
ไปเว็บไปดิเติมตังค์ไงสัตว์เร็วๆดิ
จริงไอ้เฮียมึงเอาตังค์ไหมบอกมันมึงเอาตังค์ไหมไอ้เฮีย
โอนไปแล้วโอนไปแล้วโอนไปแล้ว
ตังค์เร็วๆตังค์
แล้วมึงไม่เอาตังค์มึงก็ออกไป
อืม
พี่กระเทยบอกฉัน
นะเคย
อ๋อ
ก็คือ
นึกว่าพี่กระเทยใช่ไหม
เฮ้ย
ตีมแล้วนะ
อยากขอโทษฮะ
ตีมแล้วตีมแล้ว
ตี
เฮ้ย stream ด้วยเหรอ
ม
ใช่
stream ในไหนอะ
ยูทูบ
โอเค
ยูทูบไหนส่งลิงก์มาส่งลิงก์มา
แล้วก็ติดตามอยู่ไม่ใช่เหรอ
เข้าไป
ผมรอทุกคน
มันไม่
ซาวเช็คให้
เวล20อยู่นะครับ
ขึ้นนะ
ผมรอทุกคนเวล20อยู่นะครับ
ครับผม
กดก่อนเลยก็ได้กดก่อนเลยก็ได้นั่นแหละ
เย้วาโลฝึกหัดหัดแบบหัดแบบสาหัส
ฮัสตอฮัสตอ
ครับ
หัดหัดอยู่
ฮัส
ก็ผ่านจริงเนี่ยก็ไม่เป็นอ่ะ
ฮัส
ทุกคนรอดู
เลยก็ได้นั่นแหละ
ผมจะเก็บไฮไลท์ให้ได้เยอะๆผมจะ
จัดไป
ไปลง YouTube
กดเลยพี่ พร้อมแล้วกดเลย
กดก่อนเลย กดกดกดเนาะ
ขึ้นอะไรมันเมื่อกี้ข้อผิดพลาดแหละ
เรื่องเรา
เอา
การเชื่อมต่อ
เอา
ใครวะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เข้าใหม่พี่เอาเข้าใหม่
แล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อของผมมัน
เชื่อมต่อแบบเก็บไปเลย
ไอ้ปาร์ตี้แบบปิดปาร์ตี้แบบเปิดปาร์ตี้แบบปิดปาร์ตี้แบบเปิด
ปิดเปิดปิดเปิดปิด
เอาผมเป็นหัวเอ้าพี่เป็นหัวเฉยว่าทำไม
รอก่อนนะกำลังเข้าไป
จะแรงไม่ได้ครับผม
สมาชิกทุกคนในปาร์ตี้จำเป็นต้องมีเวล20ก่อนถึงจะเข้าเล่นใน คิวจับคู่ได้
เรื่องมากว่ะไลออด
เนี่ยไม่มีสิทธิ์เข้าเล่นเนี่ยฟรีนอตเนี่ย
เฮ้ยไลออด
เอาทำไมอ่ะ
ไลออดเรื่องมากว่ะเฮียไลออดไลออดเรื่องมากว่ะ
จริงจริง
ไลออดยังไม่แก้บั๊กเลยนะบางทีอ่ะ
จอผมมันบั๊กอะ จอผม
ว่าไงอะพี่
มันบั๊กแบบอัปเดตการ์ดจอแล้วใช่ไหมมันเป็น144แล้วจอมันบีบอะ มันใช้ไอ้3,300ไม่ได้อะ
ไม่ใครเปิดที่
โอ้โหเลย
ฮะ ฮะ
ใครเปิดที่อะไรวะ
ไม่มีอะไรครับไม่ มีอะไรครับ
ตื้อตื้